สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการพลังชีวิตกับเจริญนะครับ ฝากพี่น้องกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งแก่ท่าน และกดแชร์ ไม่เพียงเท่านั้น ถ้าหากท่านสนใจที่จะเรียนเป็นระบบเป็นหมวดหมู่กับการพัฒนาชีวิต ท่านสามารถสมัครเป็นสมาชิกเพื่อเข้าไปเรียนเป็นวิชาวิชาได้นะครับ ในชีวิตของเรานะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือความคิด มัทธิวบทที่ สิบสอง ข้อที่ สามสิบสี่ บอกว่า สิ่งที่ออกมาจากปากก็ออกมาจากใจ ดังนั้นใจกับความคิดทำงานร่วมกันนะครับ ผมเคยยกตัวอย่างอยู่เสมอว่าใจกับความคิดทำงานร่วมกัน ยกตัวอย่าง เวลาเรานับเลขใช่ไหมครับ เราใช้ความคิดไง เอานิ้วมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอ้า สิบเอ็ด เอานิ้วนี้ก็เอาไว้ในใจนะ ความคิดจิตใจมักจะสัมพันธ์กัน แต่คนเราคิดอะไรนะครับ ก็จะพูดแบบนั้น คนที่หมกมุ่นในเรื่องเสื้อผ้าก็จะพูดเรื่องเสื้อผ้า คนที่หมกมุ่นในเรื่องของกีฬาก็จะพูดเรื่องกีฬา คนที่หมกมุ่นเรื่องดนตรีก็จะพูดเรื่องดนตรี ความคิดเราเป็นอย่างไร เราก็จะพูดแบบนั้น สุภาษิตบทที่ ยี่สิบเจ็ด ข้อ สิบเก้า บอกว่าในน้ำคนเห็นหน้าคนฉันใด ความคิดของคนก็ส่อถึงคนนั้น ดังนั้นเราต้องจัดการเรื่องความคิดของเราให้ถูกต้องนะครับ เพราะว่าความคิดนั้นมีพลังมาก ที่บอกว่าความคิดมีพลังอย่างที่ผมบอกแล้วนะครับว่าคนเรานั้นคิดอะไรก็จะพูดแบบนั้น เมื่อเราคิดแล้วนะครับ เราก็จะทำแบบนั้น ความคิดจึงเป็นสิ่งที่สำคัญในชีวิตของเรา แล้วผมก็ได้ยกตัวอย่างแล้วนะครับว่าการคิดนั้นต้องคิดหลายๆมุม เพราะเนื่องจากว่าความคิดของผู้หญิงนั้น ก็ออกไปทางด้านหนึ่ง ความคิดของผู้ชายก็เป็นทางด้านหนึ่ง เขาจะบอกว่าผู้หญิงผู้ชายเมื่อแต่งงานกันนะครับ เหมือนเอาคนเอาสองดวงดาวเนี่ยมาคุยกัน จะคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่อง ดังนั้นเราต้องมีความคิดที่รอบคอบ คิดหลายๆมุม และในความคิดของเรานั้น เราจำเป็นมากที่จะต้องอย่าคิดตามที่ตามองเห็น อันนี้ก็สำคัญนะครับ ที่บอกว่าอย่าคิดตามที่ตามองเห็นก็เพราะว่าเมื่อตาเรามองเห็นเนี่ยเราก็ใช้สมองซีกซ้ายใช่ไหมครับ คิดตรรกะว่ามองเห็นแบบเนี้ยต้องเป็นอย่างไร แต่เราต้องใช้สมองด้านซีกขวาด้วยนะครับว่ามันมีปัจจัยอื่นคืออะไรเห็นไหมครับว่าเวลาเราคิด ถ้าเราคิดตามที่ตาเรามองเห็นนะครับ แล้วสรุปไปทันทีเนี่ยเราไม่ได้คิดหลายๆมุมก็จะทำให้เราผิดพลาดได้ หลายครั้งเรามองเห็นคนหน้าตาแบบนี้ เราจะคิดว่าเขาเป็นแบบนี้ แต่เราต้องคิดมากกว่านั้นว่าเบื้องหลังทำไมเขาเป็นแบบนี้ หรือบางครั้งเราจะทำอะไรนะครับเราคิดแต่ว่าเราจะทำแบบนี้แต่ต้องคิดไปไกลกว่านั้นนะครับใช้จินตนาการว่าแล้วผลที่ตามมาเป็นอย่างไร ถ้าเราไม่คิดเรื่องผลที่ตามมาเป็นอย่างไรเราคิดแล้วเราทำเนี่ยถ้าผลมันไม่ดีขึ้นมาก็เสียหายผมจึงบอกว่าอย่าคิดแค่จุดเดียวเรื่องเดียวแต่ต้องคิดว่าเบื้องหลัง คืออะไร มันมีคำพูดหนึ่งนะครับเขาเรียกว่าคิดสี่มุมคิดสี่มุมก็คือว่าเมื่อจะทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดนะครับหนึ่งคิดว่าพระเจ้าคิดอย่างไร มุมที่สองนะครับก็ต้องคิดด้านซ้ายมือนะครับให้คิดว่าครอบครัวคนรักคิดอย่างไรนะแล้วก็ด้านที่สามนะครับ ด้านขวามือก็คิดว่าเพื่อนสนิทคิดอย่างไร หรือคนที่อยู่ใกล้ชิดเราแล้วก็ด้านที่สี่ด้านล่างนะครับ ก็คือคนที่ตามเรา ลูกน้องเรา ลูกเราคิดอย่างไรเห็นไหมครับบนล่างซ้ายขวาข้างบนอ่ะพระเจ้าคิดอย่างไรข้างล่างคนที่ตามเราคิดอย่างไร ก็มีผลกระทบอย่างไร ซ้ายมือนะครับครอบครัวมีผลกระทบอย่างไรขวามือนะครับเพื่อนร่วมงานทีมงานเพื่อนสนิทมีผลกระทบอย่างไรแล้วจึงอย่าคิดแค่ได้เดี๋ยวนี้ทำเดี๋ยวนี้แต่ไม่คิดถึงว่าผลข้างหน้าจะเป็นอย่างไรซึ่งมีทั้งสี่มุมนี้ดังนั้นเวลาเราคิดเนี่ยเราพูดอะไรออกไป เราทำอะไรออกไปมันย่อมมีผลตามมาอยู่เสมอนะครับก็หนุนใจพี่น้องว่าปัญหาใหญ่ของโลกทุกวันนี้นะครับเราคิดแค่มุมเดียวเราเห็นว่าเกิดการปล้นเกิดขึ้นเขาคิดมุมเดียวนะครับว่าเขาต้องการได้เงินไปจ่ายค่ายาบ้าไปจ่าย ค่า การพนันเขาไม่ได้คิดว่าสิ่งที่ตามมาคืออะไร หรือบางคนไปทำร้ายคนก็คิดอย่างเดียวนะครับว่าเขากำลังโมโหนะเขาเสียสิทธิ์มีคนทำร้ายเขาเขาก็แก้แค้นไปแต่เขาลืมคิดไปว่าหลังจากนั้นเนี่ยจะมีผลตามมาคือคนนั้นก็แก้แค้นตับกลับนะครับนะหรืออีกคนหนึ่งที่เราไปทำร้ายเขาเขาก็จะอาฆาตเรา แล้วก็จะมีคนมองภาพเราไม่ดีแล้วก็ต้องคิดมากกว่านี้ผมจึงบอกว่าหลายครั้งเนี่ยจะยกหูโทรศัพท์โทรหาใครนะครับพูดอะไรก็ต้องคิดว่าผลตามมาจะเป็นอย่างไร อย่าเร่งนะครับที่จะรีบโพสต์ไปไวๆบางคนสมัยนี้ก็โพสต์ที่ Facebook ระบายไปนะครับแต่ผลตามมาเป็นอย่างไร อันนี้ก็เลยหนุนใจพี่น้องว่าการที่เรามีผู้ชี้นำก็สำคัญนะครับหาเพื่อนสักคนหนึ่ง ที่สามารถเตือนเราได้ นี่คือสิ่งที่ผมหนุนใจนะหาเพื่อนสักคนหนึ่งที่เขาเตือนแล้วเราไม่โกรธอะนะ หรือหาผู้ใหญ่สักคนหนึ่งฝ่ายวิญญาณที่จะสอนแล้วก็ให้คำปรึกษาเราได้ คนที่อยู่คนเดียวนะครับ มักจะคิดมุมเดียว เราต้องมีสังคม มีเพื่อนๆ มีกลุ่มนะครับ เข้าสังคมเราจะได้เห็นพฤติกรรมของเขา เห็นสิ่งไม่ดี เราจะได้ไม่ต้องเลียนแบบ สิ่งที่ดีเราก็เลียนแบบ เนี่ยคริสเตียนจะมีกลุ่มเนี่ย พี่น้องกลุ่มสำคัญมากนะครับ เพื่อจะได้เรียนรู้เลียนแบบฟังคำพยาน สิ่งที่เขาเล่าเราจะได้นำมาประยุกต์ แล้วก็นำมาปฏิบัติได้นะ และสิ่งสำคัญที่สุดนะครับ อยากจะหนุนใจว่าอธิษฐานกับพระเจ้าเยอะๆ มีอะไรคุยกับพระเจ้า แล้วพระเจ้าจะให้ปัญญากับเรานะครับ ก็เลยหนุนใจเรื่องความคิดที่อย่าคิดแค่มุมเดียว และคิดอะไรนะครับ ให้คิดถึงผลที่จะตามมาด้วย คิดอะไรนะครับ คิดผลที่จะตามมา บนล่างซ้ายขวาต้องคิด แล้วชีวิตเราก็จะมีความสุข และจะอยู่กับผู้อื่นอย่างมีความสุข ทุกอย่างเริ่มต้นที่ความคิดทั้งสิ้นนะครับ